สวัสดีค่ะทุกคนซีกลับมาอีกครั้งนะคะกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือ HONOR ซีจำได้เลยว่าเคยรีวิวไปก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ ตอนนี้กลับมากับรุ่น Honor Magic สี่ Pro ตัวนี้นะคะ หน้าตาคุ้นๆปะว่าแต่จะ Magic สมชื่อหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูพร้อมๆซีนะคะ ก่อนอื่นเลยซีเท้าความนิดนึงว่าตอนนั้นน่ะอย่างที่เรารู้กันว่า HONOR เนี่ยเขาเป็นบริษัทเครือลูกของหัวเว่ยอ้าวแล้วไปไงมาไงล่ะคะ แต่เผอิญก็อย่างที่ทราบกันค่ะ สอง ปีที่แล้วในปี สองพันยี่สิบ หัวเว่ยเขาตัดสินใจขายธุรกิจสมาร์ทโฟนภายใต้แบรนด์ลูกอย่าง HONOR เนี่ยให้กับบริษัทหนึ่งที่มีชื่อว่า Shenzhen Zhixin New Information ขออภัยถ้าเกิดสำเนียงภาษาจีนไม่ค่อยดีนะคะ การตัดสินใจขายในครั้งนั้นเนี่ยเพื่อช่วยให้ HONOR นั้นไปต่อได้ค่ะ ไม่ใช่ตัดหางปล่อยวัดแต่อย่างใด เพราะว่าอยู่ในสภาวะสงครามจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งหัวเว่ยก็แทบจะเอาตัวรอดค่อนข้างยากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้มีใครได้ไปต่อ และในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ ทาง Synnex ค่ะ เป็นบริษัทผู้นำเข้าสินค้าไอทีชื่อดังของประเทศไทยนะคะ ได้นำแบรนด์ HONOR เนี่ยกลับมาขายอีกครั้งแล้ว ดังนั้นคำถามแรกที่หลายคนเสียวสันหลังกันว่าว่าว่าอ้าว แล้วเขาเป็นแบรนด์ลูกหัวเว่ย สุดท้ายแล้วตอนนี้ HONOR ใช้ จี เอ็ม เอส หรือ Google Mobile Service ได้หรือไม่ได้ ตอบเลยทันทีว่าได้ค่ะ <laughs> คุณได้ไปต่อนะคะ มันสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เอาเป็นว่าซีเริ่มกันเลยดีกว่า มือถือเครื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมือถือที่สามารถถ่ายรูปได้เหมือนมีกล้องจริงพกติดตัวเลย แน่นอนว่าตอนนี้มันยุคโซเชียล ยุคที่ทุกคนน่ะลุกขึ้นมาเป็น digital content creator ผลิตคอนเทนต์บนโทรศัพท์มือถือกันหมด มือถือเองก็เลยต้องขยายคุณภาพให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคปัจจุบันค่ะ อย่างที่ซีเอาไปทดลองมานะ คือโอเคมากๆ รูปที่ได้ถือว่าสวยค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปลงลึกเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องนี้ ซีส่งทีมงานค่ะ ไปทัวร์บรรยากาศงานเปิดตัวเขาที่ผ่านมา ว่าตอนนี้แบรนด์นี้เขาปักธงในประเทศไทยยังไง
และตอนนี้นะครับเจมก็มาอยู่ที่งานเปิดตัว HONOR Magic สี่ Pro นะครับที่เขาจัดขึ้นวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่เปิดตัวมือถือรุ่นนี้อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับผมและเมื่อกี้นะฮะเจมก็ได้ไปฟังผู้บริหารนะครับที่เขาขึ้นมาเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออย่างเป็นทางการนะครับพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับผมและวันนี้นะฮะก็มีแขกสุดพิเศษนะครับก็คือคุณทอมมี่นะครับที่เป็นช่างภาพมืออาชีพเนี่ยมาร่วมเวิร์กช็อปแล้วก็แนะนำเทคนิคการใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่ารูปดีมาก ซึ่งเจมได้ไปลองถ่ายมาแล้วด้วยนะฮะและตอนนี้นะครับเจมก็อยู่ที่ Experience Zone นะครับที่เขาได้เอาโทรศัพท์มือถือของจริงนะครับมาให้ลองจับแล้วก็ลอง hands on กันนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวเจมจะลองไปจับดูเขาบอกว่ามีสองสีด้วยกันวันนี้เดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ อันนี้คือเจม hands-on เองเฉยๆ แต่ว่าถ้าใครอยากรอดูรีวิวเต็มเนี่ย เดี๋ยวรอดูของพี่ซีได้เลย จัดเต็มแน่นอนครับ
แหมอุตส่าห์แวะไปชมบรรยากาศงานเปิดตัวทั้งทีขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเรื่องของดีไซน์ทาดา เครื่องนี้เนี่ยซีรู้สึกว่าพอจับแล้วแบบดีไซน์มันคุ้นๆนะ คุ้นตาไหมคะ มันมีความคล้ายอะไรรู้ปะ มันมีความคล้ายหัวเว่ยเมทสี่สิบ ก็แน่นอนค่ะบ้านพี่เมืองน้องกันนะ โดยเฉพาะอะไรรู้ปะนี่วงกลมค่ะตรงนี้ค่ะ ตรงกล้องด้านหลังนะ บอกได้เลยว่าตัวเครื่องมีความดูหรูหรามากเลย ซึ่งมาทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือ cyan และก็ black นะคะ สีดำนี่นะจะดูแบบดำเงาเงานะคะ สีฟ้าก็เหมือนกันฟ้ามันพอเงาปั๊บเนี่ยมันดูมีความแหววแหววพื้นผิวแบบนี้อาจจะทำให้จับแล้วนะ เป็นรอยนิ้วมือง่ายไปสักหน่อยอาจจะติดฝุ่นง่ายไปสักนิดนึงนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือใส่เคสเข้าไปในทันทีที่ได้รับมาค่ะ มาเรามาวินิจพิจารณาจอค่ะ จอเขาเป็นจอโค้งนะคะ จะเห็นว่าหน้าจอนี้นะคะ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้ว refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไม่ทำทุกคนผิดหวัง จอเป็น แอล ที พี โอ สีสมจริงคมชัด ถ่ายรูปบนจอนี้เนี่ยคือถ่ายแชะออกมามาดูเนี่ยจอชัดเลยนะคะ หรือว่าแชะเสร็จปุ๊บ เอามาลงคอม ไปดูในเครื่องอื่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวซีโชว์ให้ดูค่ะ อ่าเป็นไง จะเห็นว่า เฮ้ย ภาพมันปรับได้โปรอยู่นะ แต่งสีเล่นสีอะไรได้สบายๆเลยค่ะ ซีลอง list เป็นออกมา ห้า ข้อ ว่าทำไมมือถือเครื่องนี้มันถึงน่าสนใจรู้ปะ ข้อที่หนึ่ง คือพลาดไม่ได้เลยเรื่องของกล้อง การถ่ายภาพแบบโปรเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนต้องการจะเห็นในโทรศัพท์มือถือ Android ดีๆหนึ่งเครื่อง น้อง ที เจ ก็พาไปดูแล้วว่า เวิร์กช็อปมืออาชีพเขาจริงจังมากขนาดไหน มือถือเครื่องนี้นะคะมีกล้องหน้าหนึ่งตัวค่ะความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายออกมาคือหน้าสวยเลย ถ่ายได้กว้างถึง หนึ่งร้อย องศา แล้วก็ถ่าย โฟร์ เค ได้ด้วยนะคะ ส่วนกล้องหลังค่ะ High Class High Tech กันสุด มา สาม ตัวครบสูตร กล้องหลัก เลนส์ wide และก็ Ultra Wide ความชัดเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะจ๊ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลนส์ telephoto ซูมสะใจที่ความชัด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ซูมแบบ Optical ได้ สามจุดห้า เท่า และซูมแบบดิจิตอลสูงสุด ร้อยเท่าไปเลยค่ะ สมฉายา Eye of Muse ไปเลยสิคะ ภาพที่ได้สวยแบบนี้เลย อันไหนอ่ะ ลองถ่ายภาพมาแล้ว ต้องลองถ่ายวิดีโอกันบ้างสิคะ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ วิดีโอที่ถ่ายมามีแบบไฟล์ Log ด้วยนะคะ คือไฟล์เนี่ยเราสามารถนำไฟล์วิดีโอเข้าโปรแกรมมาปรับแต่งสีได้อีกเยอะมาก เรียกว่าได้ไฟล์ดิบที่คุณภาพสูงมาปรุงแต่งกันได้สะใจเลยค่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยกล้องถือว่าดีเลยนะ แต่แอบมีแบบไม่นิ่งอยู่บ้าง จึ๊กๆอยู่บ้าง ถือว่าโดยรวมแล้วสำหรับเลนส์หลักที่ไม่มีการสั่นทำได้ค่อนข้างดีแล้วล่ะ ข้อที่สองค่ะ คือเรื่องของแบตเตอรี่และก็พลังงานนะคะ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราใช้มือถือกันทั้งวันตลอดเวลา แม้จะเรารู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวนะ แต่เราใช้เยอะมาก ดังนั้นแบตต้องอึด ไม่ก็ขอให้ชาร์จไวไว้ก่อน มือถือเครื่องนี้นะคะ แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์เท่าที่ได้ลองทดสอบยกมาถ่ายรูปนะ บอกได้เลยว่าถ่ายถ่ายถ่ายตลอดเลยนะคะ ถ่ายบ่อยๆ สอง วันก็ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ และแน่นอนเครื่องนี้ชาร์จไวด้วยกับ Wireless Super Charge ร้อย วัตต์ ทั้งไร้สายหรือทั้งมีสายก็ ร้อย วัตต์หมดเลย เขาเคลมว่าชาร์จ สิบห้า นาทีคุณจะได้แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูเรื่องของความปลอดภัยเรื่องการชาร์จก็ไม่ต้องห่วงนะ อันเนี้ยเขามีการจ่ายพลังงานที่สม่ำเสมอด้วย อ่า อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่อยากให้ทุกคนรู้ ข้อที่สามกันบ้างละค่ะ เรื่องของ เอ ไอ Privacy แล้วก็ Dual T Security โอ เอส ในมือถือรุ่นนี้นะคะ มีระบบสุดว้าวอันหนึ่งที่ทำให้ซีต้องหยิบขึ้นมาพูดเลย นั่นก็คือเรื่องของระบบ เอ ไอ Privacy Call ป้องกันการดักฟังนะทุกคน ซึ่งถือเป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งจะมีมาสดๆร้อนๆเลย โดยระบบนี้จะทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง และระบบปฏิบัติการรักษาความปลอดภัย ที อี อี แบบคู่ เอาเป็นว่าให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเราเปิดฟีเจอร์นี้ระหว่างการโทรสายสำคัญ จะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลยค่ะ คือมันจะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากการโทรเลยอะ เพราะการโทรปกติเรามักได้ยินเสียงปลายสายดังออกมาปุ๊บปั๊บปั๊บออกมาด้วยใช่ไหมคะ สามารถทำได้แม้กระทั่งที่เงียบๆในรถในลิฟต์ที่คนเยอะๆก็ได้ บางทีนะ เราก็ไม่อยากให้คนที่ยืนข้างๆเรามาแบบเงี่ยหูมาฟังสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่ใช่ไหม และข้อที่สี่ค่ะ ข้อนี้สายดูหนังยกนิ้วให้เลยค่ะ มือถือเครื่องนี้เขามาพร้อมกับ IMAX Enhanced IMAX Enhanced คืออะไร เรียกได้ว่าดูหนังในมือถือยังไงให้เหมือนไปดูในโรง IMAX <laughs> จำไว้เลยค่ะว่ามาตรฐานเนี้ยจะช่วยให้คุณภาพเสียงและภาพตอนที่เราดูหนังเนี่ยดียิ่งขึ้นแบบเต็มอรรถรสสุดๆเลยซียกตัวอย่างเช่นนะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเปิดดูสารคดีใช่ป่ะ หรือว่าหนังที่มีสเกลภาพแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตอนดูหนังด้วยระบบ IMAX Enhanced เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้อรรถรสในการดูหนังแบบเต็มตาเต็มอิ่มเต็มที่จริงๆ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อห้าค่ะ ข้อนี้จะแปลกนิดนึง คือส่วนตัวซีชอบเรื่องของดีไซน์แบบขอบจอโค้งนะ หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ จอโค้งแล้วไง พี่ซีมีดีอะไร คือถ้าคุณลองได้มีสมาร์ทโฟนจอโค้งในมือสักเครื่องหนึ่งนะ การใช้งานการเลื่อนหรือการ swipe มันจะทำได้ smooth กว่า โดยตัวเครื่องเนี่ยมีความโค้งมนทั้ง สี่ ด้าน ถ้าหากเทียบกันกับเครื่องที่มันเหลี่ยมๆก็คือมันไม่หลุดขอบอะคือการถือมือถือเครื่องขอบแบบมนๆ มันจะสบายแล้วก็ถือง่ายแบบอย่างบอกไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นานาจิตตังมาก เป็นเรื่องของ feeling ส่วนบุคคลล้วนๆเลย เพราะบางคนบอกว่าไม่ชอบขอบจอแบบนี้ เพราะทำให้มือลั่นได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าซีเชื่อว่าคนที่เคยใช้มือถือขอบจอโค้ง อาจจะมีหลายๆคนที่ชอบเหมือนซีค่ะก็นี่ก็ถือเป็น ห้า ข้อที่ซีหยิบมาพูดถึงจุดเด่นของโทรศัพท์มือถือ HONOR เครื่องนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง สมาร์ทโฟนเครื่องนี้น่าสนใจใช่ไหมซีเชื่อว่าหันข้างหลังมาให้แบบนี้ก็รู้สึกเฮ้ยเลนส์ใหญ่มาก มีหลายคนที่อยากได้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของตัว Honor Magic สี่ Pro ตัวนี้ได้แล้วในราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนเคสนะ จากภายในงาน นี่ใครอยากได้นะ สามารถหาซื้อเคส S P ตัวนี้ได้ที่ Official Store บน Shopee และก็ Lazada เลยค่ะ นี่ เคสมันจะมีความแบบเปื่อยๆโล่งๆนิดนึง แล้วก็พิเศษกว่านะคะสำหรับผู้ที่สั่งซื้อ Honor Magic สี่ Pro ระหว่างวันนี้ถึง สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า รับฟรีทันทีไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่น ดี เจ ไอ Osmo โอ เอ็ม สี่ เอส อี เพิ่งรีวิวไปเลย ไม่พอแค่นี้นะ ประกันหน้าจอแตกคุ้มครองนานถึง เก้าสิบ วันด้วยนะคะ แล้วก็มีรับประกันสินค้าโดย Synnex ค่ะ ทั้งของแถมประกันจอโหคุ้มสุดๆเลยนะคะ ย้ำนะว่าโปรโมชั่นนี้มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนเท่านั้น ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ไม่ทันโปรโมชั่นนี้ สามารถติดตามโปรโมชั่นอื่นๆ ผ่านช่องทาง Facebook HONOR Thailand เขาแล้วกันเนาะ ส่วนช่องทางการซื้อสินค้าก็มีทั้ง HONOR Official Store นะ บน Shopee ก็มี Lazada ก็มีนะคะ รวมถึงร้านค้าตัวแทนจำหน่าย HONOR ที่ร่วมรายการทั่วประเทศค่ะคุณสามารถติดตามรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัว HONOR โปรโมชั่นนะคะ รวมไปถึงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ซีอาจจะแบบไม่ได้รีวิวทั้งหมดทั้งมวลในนี้นะใครสนใจอะไร คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวซีจะเข้ามาทยอยตอบ ไม่ว่าจะผ่าน TikTok หรือผ่านช่องทาง YouTube ก็ตามนะคะ เข้าไปกดอีกทีนึงก็คือ Facebook HONOR Thailand Instagram ก็จะมี HONOR Thailand แล้วก็ Line Official Account ของ at Synnex Thailand ค่ะหลายคนบอกว่าปิดท้ายนิดนึง พี่ซีอยากให้พูดเรื่องช่องทางบริการหลังการขายนะ เพราะว่าเขามีถึง สิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ก็คือพบเจอปัญหาอะไรก็จะมีคนพร้อมดูแลคุณแน่นอน ก็อย่าไปกลัวว่าโอ้มันเป็นแบรนด์ใหม่ มันจะแบบดูแลหลังการขายดีไหม ถ้าใครเคยใช้แล้วรู้สึกชอบไม่ชอบ มีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ อยากเห็น user review นะคะ มาตอบใต้คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ เผื่อจะเป็นไอเดียในการทำรีวิวในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วมาคุยกันเยอะๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ซีว่าเคสสีนี้สวยมาก
Out one evening late, moon was rising high. Headed for the riverside, around us fuss and fight.